ตอนเราคุยกันแม่สยาเราคุยกันว่าแบบมันไม่ค่อยมีพระเอกนางเอกอะให้ทุกคนเด่นๆกันหมด
อืมอืมกำลังจะบอกเลย
อ่า ทุกคนมีความเด่น
ในเวอร์ชั่นของตัวเอง
อ่าเป็นตัวเอกทุกคนอะไรเงี้ยไม่ได้มีแบบพระเอกนางเอกที่ชัดเจนแต่ว่า
อืม อืมอืม
เอาจริงๆพอเขียนน่ะก็รู้สึกว่าแบบเออให้หมอพีทมันเป็นด้านดีแบบบริสุทธิ์นี่
อืมอืม
ก็นะพี่เห็นมุมมองความดีของดี้ตั้งแต่ตอนนั้นเว้ย
โอ้ <laughs> เฮ้ยพี่หัวเราะอะไร
<laughs>
<laughs> มันมีมันมีเราแค่ไม่ได้เผยแพร่ออกมาให้คนเห็น
เออ ใช่ แต่พี่ดึงมุมมองที่ไม่มีใครเห็นไว้ว่าดี้เป็นคนดีขึ้นมาเว้ย
ใช่ใช่ อืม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 
ฮะ
อืม
ดูดิอะ
สุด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 ๆเลยนี่คือการนี่คือการเผยแพร่ความดีในตัวเรา
เห็นไหมดูดี ใช
อื่มอืม
มันเป็นมุมที่คนรู้สึกว่าเฮ้ยอินดี้มันเจ้าชู้อ่ะ
อืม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 
แบดบอยว่ะจริงๆพอจับเขาใส่แว่นเขาดูดีขึ้นมาไม่งั้นหลอกผู้หญิงไม่เนียนหรอก
อืม อ่ะอะไรนะ <laughs> เราหลอกผู้เราหลอกผู้หญิงในคราบหมอมันจะดูเนียนกว่าการที่เราไปทำอย่างอื่นแล้วเราหลอกผู้หญิงใช่ไหมอืมอืม
เออ ถูก ก็คิดอย่างนั้นก็ได้ถ้าสบายใจ
อืม <chuckles>